ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของโครงการทดลองปักไม้ไผ่เพื่อชะลอคลื่น นะครับ ที่ โคกขามสมุทรสาครนะครับ วันนี้เรามาถึงที่นี่เวลาประมาณแปดโมงนะครับเช้าๆอากาศสดใสน้ำลด นะครับปลาตีนตัวโตๆนะครับเดินกันเต็มไปหมดเลย ครับเดี๋ยวผมจะพยายาม ซูมให้เห็นนะครับปลาปลาตีน นะครับ เอาเท่าที่เห็นนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ป่าชายเลนนะครับนก นะครับบินวิ่ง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  อากาศสดชื่นมากเลยครับอันนี้ มองไกลๆนู่นนะครับเห็นเรือประมง นะครับนกบิน นะครับใครอยากที่ชอบที่จะมาดูนกนะก็มาดูที่นี่ได้ ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านโคกขาม วันนี้ก็มากันสองคนกับ หันมาไหนครับแอบถ่าย
เห็นปะเอาแต่หัวโผล่ขึ้นมานั่น
ไหน
นั่นนะ <laughs>
เออตัวใหญ่มากเลยครับนั่นนะ
แต่หัวโผล่ขึ้นมา
โอ้โหมองเห็นปลาตีน
ปลาตีนครับปลาตีน
ปลาตีนตัวใหญ่แสดงว่าที่นี่เป็นแหล่งที่สมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมฝั่งโน้นกันต่อนะครับ เสียง ธรรมชาติวิววิว วันนี้แดดยังไม่แรงมากฝนตกพรำมาทั้งคืน อันนี้ลูกปลาตีนนะครับตัวเล็กๆ อันนี้โชคดีที่น้ำลดนะครับวันนี้ก็เลยได้ลงมาเดินเล่น ตรงนี้ก็เป็น เขื่อนไม้ไผ่ที่ปักชะลอน้ำนะครับ เพื่อเป็นเขื่อนกันกำแพงน้ำเวลาน้ำขึ้นมาจากทะเลนะครับ เพื่อ ลดการกัดเซาะชายฝั่ง นะครับได้เป็นอย่างดี ก็เป็นไม้ โกงกาง ที่ทำการปลูกลงไปกำลังโตขึ้นมาเรื่อยๆ